น สะพานไทยลาวเปิดทางทุกอย่างสบายลาวไทยค้าขายไปมาหากัน
สดทุกวันทันทุกเหตุการณ์ข่าวสารสาระในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและข่าวสารทั่วประเทศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกากับรายการบึงกาฬวันนี้ คุยข่าวเข้มเคี่ยวข่าวข้นกับโด่งจตุรพรผานาคและเกตธินัทยานัชชาเตชะสิทธิ์ทาง FM 104.25 MHz และทางแฟนเพจ Facebook สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์บึงกาฬวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังครับเข้าสู่รายการบึงกาฬวันนี้ทาง FM 104.25 MHz สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้เจอเราสองคนครับผมโด่งจตุรพรผานาคครับ
ค่ะ และดิฉันเกตธีณัฐยาณัชชาเตชะสิทธิ์ค่ะ
ครับผมอยู่ด้วยกันนะครับวันนี้วันอังคารที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นะครับก็กลับมาเช่นเคยครับกับรายการของเรานะครับนำเอาเรื่องราวข่าวสารต่างๆมาเสิร์ฟทางบ้านเช่นเคยนะทีนี้ในช่วงนี้นะครับรู้สึกว่าฝนเนี่ยหายไปบ้างนะพี่เกต
ใช่ค่ะใช่
ครับรู้สึกคิดถึงแล้ว
<laughs> รู้สึกคิดถึงเพราะว่าบางวันก็คือร้อนมากๆทั้งๆที่อยู่ในหน้าฝนนะคะ
ร้อนร้อนมากนะครับ
แต่บางวันนี้เอ๊ะเรายังอยู่หน้าร้อนหรือเปล่า
ใช่ เอ๊ะหายไปนานแล้วรู้สึกคิดถึงแล้วช่วงนี้
ค่ะ
ครับดูกรมอุตุนิยมวิทยาล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าสัปดาห์นี้ก็อยู่ที่ 60-80% ของพื้นที่นะแต่ว่าเอ๊ะทำไมในช่วงนี้หายไปบ้างนะครับฝนเนาะ
อืม อืม
ก็อยากจะให้เขากลับมาบ้างเหมือนกันนะจะได้ทำให้เราเย็นขึ้นมาบ้างเนาะโดยเฉพาะในช่วงตอนกลางคืนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ อาจจะมีบางอำเภอที่อาจจะมีฝนบ้างอะไรแบบนี้นะคะแต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ ครับผมฝนฟ้าเป็นยังไงบ้างนะครับทางบ้านก็รายงานกันเข้ามาได้นะครับว่า
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยใน 2-3 วันที่ผ่านมามีฝนตกลงมาบ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็เรื่องของนาข้าวเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้แห้งไหมหรือว่ามีน้ำเพียงพอหรือเปล่านะครับก็รายงานกันเข้ามาให้เราได้ทราบสถานการณ์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะมาดูข่าวสารภายในประเทศกันก่อนนะคะมาดูที่เรื่องแรกกันค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสินค้าธงฟ้านะคะ มีการยกทัพสินค้าธงฟ้ากว่า100รายการนะคะร่วมมหกรรมสร้างงานและเส้นทางสู่อาชีพนำร่อง5จังหวัดนะคะที่ภาคตะวันออกภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ค่ะรัฐบาลนะคะจัดโครงการธงฟ้าราคาประหยัดนำสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะกว่า100รายการจัดจำหน่ายในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดนะคะโดยลดราคาสูงสุด 55% เลยค่ะภายในงานสร้างงานและเส้นทางสู่อาชีพอำนวยความสะดวกนะคะแก่แรงงานแล้วก็ประชาชนที่กำลังหางานทำนะคะให้ได้รับประโยชน์2ต่อจากการมาร่วมงานค่ะซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นนะคะใน5จังหวัดดังนี้ค่ะวันพุธที่19มิถุนายนนะคะ2567ที่แรกเลยนะคะที่จังหวัดบึงกาฬของเราค่ะโรงแรมเดอะวันอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬวันพรุ่งนี้เลยนะคะวันต่อมาวันพุธที่26มิถุนายน 2567 นะคะไปกันที่วิทยาลัยการอาชีพไชยาอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ต่อมานะคะวันที่ 5-6 กรกฎาคมจะเป็นที่สถาบันเทคโนโลยีการผลิตสุมิพลอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสค่ะแล้วก็วันที่ 2 สิงหาคมนะคะที่โรงแรมเดอะพาโกดีไซน์อำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตค่ะก็ใครที่ไปร่วมงานนะคะนอกจากจะได้ไปร่วมงานที่ มีการจัดขึ้นสำหรับแรงงานแล้วก็ประชาชนที่กำลังหางานนะคะก็มีสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดไปจัดจำหน่ายให้ด้วยค่ะก็เป็นประโยชน์2ต่อเลยนะคะสำหรับผู้ที่ไปร่วมงานนี้ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับบึงกาฬก็วันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 19เนาะที่โรงแรมเดอะวันนะครับก็ไปเจอกันได้นะครับคราวนี้มาดูกันต่อนะครับที่เรื่องของ30
ค่ะ
บาทนะครับเขาบอกว่า30 บาทเฮนะฮะรัฐบาลเพิ่มจุดบริการสุขภาพในปั๊มน้ำมันนะครับนี่น่าสนใจมากนะครับรัฐบาลมีการยกระดับบริการ30 บาทรักษาทุกที่นะครับโดยมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการเพิ่มช่องทางการเข้าถึงนวัตกรรมบริการสาธารณสุขสำหรับประชาชนกับบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการด้านสุขภาพได้อย่างครบวงจรกับคลินิกเอกชนที่ขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการกับสปสช.เป็นหน่วยนวัตกรรมบริการสาธารณสุขณจุดบริการในสถานีบริการน้ำมันบางจากโดยทางบางจากนะครับจะมีการจัดหาพื้นที่แล้วก็อำนวยความสะดวกสถานีบริการน้ำมันของบางจากที่จะเข้าร่วมโครงการรวมถึงศึกษาและพัฒนาระบบแพทย์ทางไกลร่วมกับสปสช.เพื่อให้ประชาชนผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองสามารถเข้าถึงการรักษาและคำปรึกษาจากแพทย์ได้อย่างสะดวกสบายและรวดเร็วลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางรวมถึงลดความแออัดในโรงพยาบาลอีกด้วยนะครับก็นี่ถือว่าเป็น เรื่องอีกความคืบหน้าหนึ่งนะครับในการที่จะพัฒนาโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่นะครับด้วยบัตรประชาชนใบเดียวล่าสุดเนี่ยเขาก็มีแนวคิดว่าจะไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะต่อมาที่อีกเรื่องนึงนะคะที่น่ายินดีนะคะก็เป็นเรื่องของเด็กอาชีวะไทยค่ะที่เขาบอกว่าไปเฉิดฉายนะคะ เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องฝีมือนะคะ
ครับผม
หาคนต่อกรได้ยากค่ะสำหรับเด็กอาชีวะไทยของเรานะคะหลังจากสร้างชื่อเสียงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะให้ทั้งตัวเองแล้วก็ประเทศไทยนะคะคว้า6รางวัลนานาชาติค่ะ จากงาน The Seven China Shanghai International Invention and Innovation Expo 2024 นะคะ ซึ่งนายยศพลเวนุโกเศษเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะได้เปิดเผยว่านักศึกษาอาชีวศึกษาจาก 4 สถานศึกษาคว้าเหรียญรางวัลจากงานการประกวดนวัตกรรมระดับนานาชาติ The Seven China Shanghai International Invention and Innovation Expo 2024 นะคะณ เซี่ยงไฮ้ World Expo Exhibition and Convention Center ค่ะซึ่งมีสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลดังนี้นะคะ1ก็คือวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีรับรางวัล2เหรียญทองและ1รางวัล Special Award นะคะจาก2ผลงานก็คือเครื่องคั่วเมล็ดกาแฟด้วยโอ่งดินโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เครื่องวัดปริมาณการสูญเสียเลือดจากการผ่าตัดด้วยนะคะ2ก็คือวิทยาลัยเทคนิคสงขลาค่ะรับรางวัลเหรียญทองนะคะและวิภา Special Award นะคะจากผลงาน A Pollinator for Durian Flowers Machine หรือว่าเครื่องผสมเกสรดอกทุเรียนค่ะ3นะคะวิทยาลัยเทคนิคสระบุรีรับรางวัลเหรียญทองจากผลงาน Smart Farm กระบองเพชร4นะคะวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีรับรางวัลเหรียญทองจากผลงานผ้าทออัตลักษณ์ประจำถิ่นสีพุนพินนะคะ Contemporary Woven Fabric Products with Local Identity Pattern นะคะซึ่งทางเลขาธิการกอศนะคะก็ได้บอกว่าการประกวดนวัตกรรมดังกล่าวนี้นะคะถือได้ว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับนักศึกษาอาชีวะนะคะเป็นอย่างมากเลยที่สามารถนำความรู้จากการเรียนแล้วก็ประสบการณ์ในเวทีการประกวดของสอศนะคะได้นำมาปรับประยุกต์แล้วก็คิดค้นนวัตกรรมต่างๆจนเกิดเป็นสิ่งประดิษฐ์นะคะในระดับเวทีนานาชาติสามารถจะคว้ารางวัลแห่งความภาคภูมิใจมาให้กับตนเองแล้วก็สถานศึกษาสร้างชื่อเสียงแล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับมาตรฐานสากลจากผลงานสิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมของประเทศไทยด้วยค่ะถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยนะคะในการสร้างเครือข่ายในด้านของความร่วมมือด้านการวิจัยแล้วก็ต่อยอดสิ่งประดิษฐ์นะคะใช้งานได้จริงด้วยเกิดเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติแล้วก็เป็นการปูทางสู่การเป็นนักนวัตกรในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับสำหรับเด็กอาชีวะไทยนะครับที่ไปเฉิดฉายในเวทีโลกครับคราวนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นประเด็นพอสมควรในช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือข้าว10ปีนะครับล่าสุดขายออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยบริษัทนะครับที่มีการชนะการประมูลข้าว10ปีนะครับคือบริษัท VS Intertrading จำกัดกำแพงเพชรนะครับชนะการประมูลข้าว10ปีที่ มูลค่ากิโลกรัมละ 19.07 บาทนะครับวงเงินกว่า 286 ล้านบาทขณะที่บริษัทธนสารไรซ์มาเป็นอันดับ 2 ครับ ผลการประมูลการจำหน่ายข้าวสารในสต็อกของรัฐเป็นการทั่วไปนะครับครั้งที่ 1/2567 ซึ่งจัดขึ้นนะครับโดยทางอคส.เมื่อวานนี้นะครับมีผู้เข้ายื่นซองประมูลอยู่ที่ 6 รายผลปรากฏว่าคลังพูนผลเทรดดิ้งนะครับหลัง 4 ปริมาณข้าวสารกว่า 3,356 ตันนะครับ ก็สำหรับบริษัทที่มีการเสนอราคาสูงที่สุดนะครับคือบริษัท VS Intertrading จำกัดนะครับเป็นผู้เสนอราคาสูงที่สุดคือกิโลกรัมละ 19.07 บาทนะครับต่อมาเนี่ยจะเป็นบริษัทสหทันจำกัดอันดับ 2 ครับเสนอราคาอยู่ที่ 18.69 บาทนะครับก็เรื่อยลงมานะฮะส่วนคลังกิติชัยหลังที่2นะครับประมาณข้าวกว่า 11,656 ตันนะครับเช่นเดียวกันฮะบริษัท VS Intertrading จำกัดก็เป็นผู้เสนอราคาสูงสุดนะครับคือกิโลกรัมละ 19.07 บาทก็คือเสนอราคาเท่ากันทั้ง2คลังนะครับทั้งคลังพูนผลเทรดดิ้งแล้วก็คลังกิติชัยนะครับรวม2คลังเนี่ยบริษัท VS Intertrading นะครับเป็นผู้ชนะการประมูลทั้ง2คลังเลยด้วยวงเงินกว่า 286,302,000 บาทนะครับก็ต้องแสดงความยินดีกับทางรัฐบาลด้วยนะครับที่สามารถจะระบายข้าวสต็อกนี้นะครับออกไปสู่ตลาดได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เอามาขายให้เรานะครับเอาไปก็ตามแต่ที่บริษัทที่ประมูลได้นะครับก็จะนำไปดำเนินการเพื่อหากำไรต่อไปนะครับ
ค่ะต่อมานะคะ มาบอกกันหน่อยนะคะว่าให้ชวนกันติดตามนะคะรายการที่หลายคนรอคอยนะคะก็คือรายการคุยกับเศรษฐานะคะคุยกับนายกเศรษฐานั่นเองซึ่งจะออกอากาศตอนแรกนะคะในวันเสาร์ที่22มิถุนายนนะคะในช่วงเช้า 8 โมงเช้านะคะทางช่อง NBT ค่ะเขาบอกว่าเทปแรกเนี่ยนายกจะถอดสูตรเปิดเบื้องหลังการทำงานเลยนะคะนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวถึงความพร้อมของรายการคุยกับเศรษฐาค่ะซึ่งจะออกอากาศตอนแรกในวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายนนี้นะคะทางช่อง NBT บอกว่าเป็นรายการสนทนาวิสัยทัศน์มุมมอง แล้วก็แนวทางการทำงานของรัฐบาล โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งจะมีพิธีกรนะคะสลับกันมาทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อสงสัยข้อคำถามของพี่น้องประชาชนจากแหล่งต่างๆ มาสอบถามโดยตรงต่อนายกรัฐมนตรีค่ะในขณะเดียวกันรายการนี้นะคะยังเป็นเวทีที่นายกรัฐมนตรีในฐานะของผู้นำรัฐบาลจะได้ชี้แจงนะคะข้อเท็จจริงรวมถึงรายงานความคืบหน้าการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบถึงทิศทางของนโยบายต่างๆรวมถึงบทบาทและก็หน้าที่ของรัฐบาลด้วยค่ะโดยในเทปแรกนะคะผู้ชมก็จะได้เห็นนายกรัฐมนตรีนะคะในภาพลักษณ์ที่กระฉับกระเฉงทะมัดทะแมงนะคะบอกว่าจะถอดสูตรเลยนะคะแล้วก็จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะคะในบรรยากาศที่เป็นกันเองก็ติดตามชมกันได้ค่ะในวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายนนี้ช่วงเวลาตั้งแต่เวลา 8:30 8 โมงเช้านะคะถึง 8:30 ค่ะ
ครับผมยังไงก็ติดตามกันนะครับวันเสาร์นี้นะครับก็คาดว่าน่าจะมีการถ่ายทอดรับสัญญาณนะครับทางวิทยุของเราด้วยนะครับช่วง 8 โมงถึง 8 โมงครึ่งนะครับยังไงช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาติดตามข่าวสารกันในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกับช่วงข่าวสารบ้านเราครับ
สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจดียึดมั่นประเพณีน้ำใจมีเอื้อเฟื้อเจือจุนเป็นตาอ่อนสอนตามกันตลอนเข้าวัดทำบุญอบเอื้อและเกื้อกูลได้ทำบุญคือสุขใจน้อย ยามแขกไปไทยมายืนน้ำท่าแบ่งน้ำใจเชิญพักก่อนจังไปยืนพันน้ำใจบ่ต้องพอ กินข้าวแล้วยังมาธุระยังเฝ้าเฝ้าจอจอร่างกายสบายดีบ่ถามด้วยความห่วงใย
อีสานเอ๋ย สอนเ
สะอ่อนแท่นอสะอ่อนแท่นอสะอ่อนแท่นอละสะอ่อนแท่ นอ อีสานเอ้ยสะอ่อนดีสะอ่อนล้นสะอ่อนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของฮี12ของ14ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ข้าวสาข้าวประดับดินพอฝนรินน้ำเจิงนานกตุ่มลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุตะไลเพลิดเพลิน อีสานน้ำตา อ่อน
อีสานเอ้ย สอนดี สอนแท่นอสอนแท่นอสอนแท่นอละสอนแท่ นอ อีสานเอ้ยสะอ่อนดีสะอ่อนล้นสะอ่อนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของฮี12ของ14ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ข้าวสาข้าวประดับดินพอฝนรินน้ำเจิงนานกตุ่มลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุตะไลเพลิดเพลินอีสานน้ำตา อ่อนสอน
ช่วงข่าวสารบ้านเรา
9:53 น.นะครับยังอยู่กับรายการบึงกาฬวันนี้ช่วงข่าวสารบ้านเราครับ
ค่ะจังหวัดบึงกาฬนะคะจัดโครงการสร้างทักษะแรงงานวิชาชีพหลักสูตรการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศในบ้านและหลักสูตรการทำเบเกอรี่นะคะให้กับบุคลากรของแขวงบริคำไซสปป.ลาวค่ะที่ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะคะนายวินัยโตเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬและท่านศรีสวัสดิ์บุญวงไซรองหัวหน้าแผนกการต่างประเทศแขวงบริคำไซสปป.ลาวนะคะได้ร่วมเปิดโครงการสร้างทักษะแรงงานวิชาชีพหลักสูตรการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศในบ้านและหลักสูตรการทำเบเกอรี่ประจำปีงบประมาณ 2567 นะคะโดยมีบุคลากรจากแขวงบริคำไซเข้าร่วมการอบรมจำนวน 40 คนค่ะและมีคณะผู้บริหารทั้งจากจังหวัดบึงกาฬราชอาณาจักรไทยและแขวงบริคำไซสปป.ลาวนะคะร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการครั้งนี้ค่ะ นายวินัยโตเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะคะกล่าวว่าจังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดชายแดนติดลุ่มน้ำโขงมีพื้นที่ติดต่อกับแขวงบริคำไซสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีแนวชายฝั่งแม่น้ำโขงยาว 120 กิโลเมตรประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้างทั่วไปทั้งสองเมืองได้จัดกิจกรรมกระชับความร่วมมือสร้างความสัมพันธ์สร้างเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้มีความแน่นแฟ้นมาโดยตลอดจังหวัดบึงกาฬได้รับการประสานความร่วมมือจากแขวงบริคำไซสปป.ลาวในการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทักษะแรงงานให้แก่บุคลากรเพื่อให้เกิดการพัฒนาได้รับความรู้ทักษะแรงงานอันจะนำไปสู่การเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับบุคลากรและเจ้าหน้าที่ในการนำองค์ความรู้นะคะไปถ่ายทอดแก่ประชาชนในแขวงบริคำไซสปป.ลาวต่อไปซึ่งถือเป็นความยินดีและเต็มใจของจังหวัดบึงกาฬในการดำเนินโครงการในครั้งนี้นะคะตลอดจน ขอขอบคุณทางแขวงบริคำไซสปป.ลาวด้วยที่ให้ความเชื่อมั่นในการจัดหลักสูตรของจังหวัดบึงกาฬโดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบึงกาฬค่ะ ทางด้านของนายประสบสุขนาเวียงนะคะผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบึงกาฬก็กล่าวว่าในปีงบประมาณ 2567 นะคะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบึงกาฬได้ประสานงานกับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศ จัดทำแผนฝึกอบรมยกระดับฝีมือภายใต้โครงการสร้างทักษะแรงงานวิชาชีพให้แก่บุคลากรในพื้นที่แขวงบริคำไซสปป.ลาวจำนวน2หลักสูตรค่ะรวมทั้งสิ้น40คนนะคะก็คือ1คือหลักสูตรการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศนะคะจำนวน1รุ่น20คนแล้วก็2ก็คือหลักสูตรการทำเบเกอรี่นะคะจำนวน1รุ่น20คนซึ่งดำเนินการฝึกอบรมนะคะระหว่างวันที่17ถึง19มิถุนายน 2567 ระยะเวลารวมนะคะ 18 ชั่วโมง ฝึกอบรมกันที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬค่ะโดยมีวัตถุประสงค์นะคะก็คือเพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกระทรวงแรงงานของไทยกับหน่วยงานแขวงบริคำไซสปป.ลาวนะคะซึ่งเป็น ประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่มีภารกิจด้านการพัฒนาทักษะอาชีพส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่แขวงบริคำไซนะคะสปป.ลาวได้รับความรู้ทักษะอาชีพนะคะที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ประกอบกิจการรวมถึงภาคเอกชนไทยที่ลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะและเพื่อร่วมเป็นภาคีเครือข่ายในการพัฒนาฝีมือและศักยภาพแรงงานในประเทศเพื่อนบ้านรองรับการเคลื่อนย้ายแรงงานฝีมือและการพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศร่วมกันด้วยค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นโครงการนะครับที่จัดขึ้นนะครับเป็นประจำเลยสำหรับโครงการนี้นะครับก็ถือเป็นความร่วมมือกันของทั้งสองฝั่งนะครับคราวนี้มาดูกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะหางานนะครับโดยกิจกรรมมีชื่อว่าสร้างงานและเส้นทางสู่อาชีพแอดบึงกาฬนะครับจัดขึ้นโดยสำนักงาน จัดหางานจังหวัดบึงกาฬนะครับจัดขึ้นที่โรงแรมเดอะวันอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬวันพรุ่งนี้นะครับ19 มิถุนายนตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.โดยกิจกรรมภายในงานนะครับจะมีการสมัครและสัมภาษณ์งานกับนายจ้างโดยตรงมีตำแหน่งงานกว่า 500 อัตรานะครับมีการให้คำปรึกษาและรับลงทะเบียนผู้ประสงค์ไปทำงานต่างประเทศทดสอบความพร้อมด้านอาชีพเล่นเกมตอบปัญหาชิงรางวัลสาธิตอาชีพอิสระและทดลองฝึกปฏิบัติจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพการทำซาลาเปาการทำสาคูไส้หมูการทำเครื่องดื่มสมุนไพรสลัดโรลนะครับแล้วก็การทำกุญแจ พวงกุญแจหินสามวานนะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ชิมฟรีด้วยนะครับ มีการจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายสินค้านะครับจากกลุ่มอาชีพมีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬนะครับมีนิทรรศการต่างๆของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมีการแนะนำแหล่งเงินทุนด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะประกอบอาชีพอิสระนะครับหาแหล่งเงินทุนอยู่นะครับมีสถาบันการเงินมาให้คำปรึกษาในเรื่องนี้รวมถึงมีการพูดถึงนะครับการรับสมัครคัดเลือกผู้ฝึกงานเทคนิคคนไทยไปฝึกงานในต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ไปเจอกันได้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้านะครับที่โรงแรมเดอะวันอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 093 323 1723 093 323 23 นะครับสามารถที่จะสอบถามได้นะครับแล้วก็ไปเจอกันได้ในวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะคนที่อยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศเนาะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เมื่อช่วงต้นรายการเนาะที่เราบอกไปว่าจะมีการยกสินค้านะคะสินค้าธงฟ้าไปจำหน่ายด้วยนะคะในราคาที่ย่อมเยาวนะคะต่ำกว่าท้องตลาดก็ไปร่วมงานกันได้นะคะงานสร้างงานและเส้นทางสู่อาชีพแล้วก็ไปเลือกซื้อสินค้าธงฟ้าได้ด้วยค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับขอตัวลาทางบ้านไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุ